ขอโทษด้วยนะครับ เพื่อนผมทั้งสี่คนไม่เห็นด้วย ที่จะให้พวกคุณอยู่ที่นี่
ไม่เห็นด้วย ที่จะไม่ให้อยู่ คนไทยเราอ่ะมีนิสัยโอบอ้อมอารีมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษสมัย ไกลที่สุดคืออะไรวะ
พ่อคุณรามคำแหงครับพี่
เราไม่ถูกเรียกว่าสยามเมืองยิ้มเพราะความบังเอิญ
แล้วเพราะอะไรวะ
กู กูไม่รู้อ่ะ ยิ้มเถิดยิ้มเถิดนะยิ้มยิ้มแย้มแจ่มใสสุขสำราญบานใจขอให้สวัสดี นี่คือสร้อยของเพลงที่พี่ๆทุกคนอาจจะไม่รู้จัก เขามาจากเพลงเถลิงศกโดยขุนวิจิตรมาตราใช้บรรเลงในงานวันปีใหม่ไทยเมื่อวันที่ สิบสาม เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เป็นครั้งแรกครับ
ไมกี้มึงเข้าใจประวัติศาสตร์ไทยอย่างลึกซึ้ง มึงสนใจความเป็นไทยมากเลยไอ้ไมกี้
ครูผมบังคับให้จำมาพี่
มึงอย่าสักแต่จำมึงจำเอาไว้นะ ความเป็นไทยอ่ะคือความโอบอ้อมอารี
แต่บ้านเราเล็กมากเลยไหมอยู่หมดแน่นชิบหาย
กูรู้ไม่ต้องย้ำ แต่มันคือความแน่นแฟ้นของ เอ อี ซี เว้ย
อืม
เฮ้ย
อะไร
ไม่ใช่
เฮ้ย เข้ามาทำอะไรพร้อมกันวะ อะไรวะ เมื่อคืนกูกินสตอมา ไม่ไหวเลยเว้ย คนเยอะไป เข้าใหม่ดีกว่า ทำไมพวกมันทนกลิ่นตดกูได้วะ
ผมจะหายใจไม่ไหวแล้วพี่
กูไม่ไหวแล้ว ผมก็ไม่ไหวเหมือนกันเลยพี่ หนึ่งสองสาม วันนี้พามากินจิ้มจุ่ม บอกว่าร้านนี้นะ อร่อยที่สุดในประเทศไทยเลย นี่ไงน้องจิ้ม เจ้าของร้านจิ้มจุ่มที่สวยที่สุดในประเทศไทย
พี่เดฟพูดอะไรอ่ะ เอาความจริงมาพูดต่อหน้าจิม
จิ้ม วันนี้พี่พาเพื่อนๆอาเซียนมาด้วยนะ
မင်္ဂလာပါ
มิงกะลาบา
สวัสดี
สวัสดี
Xin chào
ซินเจ้า
สวัสดีจิ้ม
วันนี้โต๊ะเต็มหมดแล้วอ่ะ วันหลังมาใหม่นะ
แต่ตอนนั้นยังว่างอยู่เลยอะพี่
โอ้จิ้ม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  วันนี้จังโก้มันมาดีนะ
ไม่สน
มางอด้วย
ไม่สน
มาขอโทษพี่ด้วย
ไม่สน
มันมาชวนไปดูหนังอะ
จริงเหรอ
จริง
มีโต๊ะว่างโต๊ะหนึ่งพอดี เชิญค่ะ
อ้าว จิ้ม วันนี้ไม่มีพิเศษเหรอ
ให้นั่งก็บุญละ
นั่งคุยกันก่อนดิเจมส์
อืม พี่จังโก้มีอะไรอยากจะบอกเลยนะ
แล้วมึงมีอะไรจะบอกน้องเขาวะ
อืม พี่จังโก้มีอะไรอยากจะบอกเลยนะ
แล้วมึงมีอะไรจะบอกน้องเขาวะ
ใช่ใช่พี่จะบอกอะไรเขาอะ
กูจะไปรู้เหรอ
เอ้า ก็เรื่องที่มึงจะชวนน้องจิ้มเขาไปดูหนังไง
อ๋อ กูจะชวนจิ้มไปดูหนัง
จริงเหรอคะ เมื่อไหร่คะ
เมื่อไหร่ก็ได้ จิ้มว่างเมื่อไหร่ก็นัดมาเลยนะ
พรุ่งนี้ว่างค่ะ
งั้นเป็นพรุ่งนี้เลยก็ได้
งั้นเดี๋ยวจิ้มไปทำงานก่อนนะ เดี๋ยวจะเอาเนื้อพิเศษมาแถมพี่จังโก้
นี่
พ่อไม่เห็น
แล้วถ้าพ่อเห็นนะ
โอ้ย ถ้าพ่อเห็นพ่อไม่ให้หรอก ขี้เหนียวจะตาย แต่บางทีแกก็ใจดีมาก แกเป็นพ่อที่รักลูกมากเลย ดูแลลูกดีตลอด จิ้มรักพ่อมากๆเลย
พอเลย
พ่อ พอดีแขกบ้านแขกเมืองเขามา แถมหน่อยเนาะ
ไหนแขกของมึงไม่เห็นพ่อหัวสักคน
นี่มาจากประเทศใน เอ อี ซี
มา
เดี๋ยวหนูไปดูโต๊ะอื่นก่อน
อ่าไป เอซีอ่ะใช่
ครับผม
Hello Who are you
How are you
คูมุกคูมุกพูดไทยได้เปล่าวะ
พอพูดได้นิดหน่อยครับ
เหรอเออน่ารักเว้ยเฮ้ยชื่ออะไรกันบ้างเนี่ย
ผมอีฟมาจากพม่าครับ
อีฟมาจากพม่าโอ้มีกระบาเออ
ผมฮิวมาจากเวียดนามครับ
มาจากเวียดนามอันนี้กูพูดไม่ได้ดองไดดองได
ผมจะเดินมาจากกัมพูชาครับ
มาจากกัมพูชาเหรอเออแล้วนี่แต่ละคนมาทำอะไรกันที่นี่อ่ะ
ผมยังเป็นแดนเซอร์ในคอนเสิร์ตใหญ่พี่เดฟจะพาผมไปออดิชั่นที่ตึกแกรมมี่ครับ
โอ้ยังเป็นแดนเซอร์ไปแกรมมี่เหรอนี่เฮียไม่อยากจะคุยนะเว้ยสมัยหนุ่มๆนี่เฮียเข้าออกแกรมมี่ไป casting มาบ่อยมากเลยนะเว้ย
แล้วเล่นละครหรือหนังอะไรมาบ้างครับ
อ๋อไม่ได้เล่นว่ะพอดีช่วงนั้นเขาเทรนเขาฮิตพวกหน้าตาขี้เหร่ขี้เหร่เลยอดลอดเล่นในโลกเซลลูลอยด์
ใช่ใช่เฮียเขาหล่อมากเลยนะ
ใครถามมึงสารแหน่ อ่ะเอ็งไงจะทำอะไร
ผมอยากเป็นนักแสดงหนังบู๊ครับ
เฮ้ยจริงเหรอเฮ้ยนี่ก็ต้องเตะต่อยเป็นดิเฮ้ยโชว์หน่อยเว้ยโชว์หน่อยนะโชว์ของหน่อยให้ไอ้ดูด้วยเฮ้ยมามา มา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 ไหนโชว์ดิ จัดไป วับ นี่ วับเฮ้ยอือ วับเข้าไป ท่าอะไรของมึงเหมือนอุลตร้าแมนแปลงร่างนะมึง
มวยเวียดนามครับ
อ๋อเป็นมวยเวียดนามโอ้พูดแล้วขึ้นเลยเฮียนี่สายบู๊เหมือนกันนะเว้ยนี่เป็นหมดนะเว้ยดูนี่นี่มวยไทยนี่หนุมานถวายแหวนนี่ นี่ฤาษีบทยานี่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 จระเข้ทอดหางอ่าไปไหนกันหมดแล้ววะอืมไม่ได้บูนานกระดูกลั่นกับแก๊บกับแก๊บกับแก๊บหมดเลยเว้ยเอาแล้วเองอะมาทำอะไรที่นี่อะ
ผมมาหาช่องทาง
อะไรชอมแชมนะ
มาหาช่องทาง
ช่องทาง
ช่องทางก็ช่องทางเข้าใจไหมเนี่ยมาหาช่องทางเหรอ
ทำธุรกิจในเมืองไทยครับ
ช่องทางทำธุรกิจเหรอ
บ่ายนี่มันรวยนะเฮีย
เฮ้ยจริงเหรอ เฮ้ยสนใจเอานี่จิ้มจุ่มเจมบอลไปเปิดไหมพม่า
ไม่ครับผมสนใจแต่ธุรกิจที่ทำกำไร
อ๋อสนใจแต่ธุรกิจที่ทำไร อันนี้ไม่ไหวมันจะเจ๊งแล้วนะกวนตีนนะ
เฮ้ยเฮีย
ผมล้อเล่นครับ
เออแต่ก็ดีนะเว้ยอายุยังน้อยกันอยู่แต่รู้แล้วว่าตัวเองอยากเป็นอะไรกันนี่ที่จะสอนไว้นะเว้ยชีวิตคนเรามันสั้นนะเว้ยยิ่งถ้าเป้าหมายของเรายิ่งชัดยิ่งคมแล้วก็มันก็มีโอกาสที่ยิงเข้าเป้าได้สูงเว้ย
ขอบคุณนะเฮีย
เฮียอย่าอย่าอย่าต่ำอย่าต่ำมันไม่ดี
แล้วเป้าหมายของเฮียคืออะไรอ่ะ
เป้าหมายของเฮียเหรอ รู้ละเอียดไปเลยนะเว้ย กูยังไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ล้อเล่นเว้ย รู้ดิแม่เป้าหมายของเฮียเหรอ เนี่ย ก็เป็นเจ้าของธุรกิจด้วยตัวของตัวเองนะไม่ต้องเป็นลูกน้องใครเขา มีลูกสาวที่น่ารักว่านอนสอนง่ายเออแค่นี้มันก็มีความสุขแล้วนะ เอ้ยว่าแต่ไอ้ไอ้จังจังไรนะจังไร
จังโก้
เออไอ้จังโก้นะมันอยู่ไหนวะ
เอ้า
ไม่เป็นไรนะจิ้ม
อืม เดี๋ยวมันก็ผ่านไป
สงสารนะ
อ้าวจิ้ม มาทำอะไรที่นี่อ่ะ อะไรวะ
ผู้ชายปลิ้นปล้อน
ผู้ชายทำให้เสียชื่อผู้ชาย
ไม่แมนว่ะ
Không đáng mặt đàn ông à นี่สเกิร์ตดูบุกอนอาเราเลยวะ
ไอ้เธอបែបនេះមិនសមជាពួកមកអញទេអាប្រុសកុហកគេរហូតទៅដល់ពីរដងធ្វើឲ្យស្រីស្រក់ទឹកភ្នែកធ្វើឲ្យស្រីសៅហ្មងទៅបួសវិញទៅលបងមិនសមទៅពួកមកអញទេ
เฮ้ย พวกมึงพูดเชี่ยอะไรเนี่ย
มึงเทจิ้มสองครั้งติดมึงไม่ได้อยากไปกับเขาทำไมมึงไม่บอกเขาตั้งแต่แรกวะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะพี่ทาเคชิ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะ ที่เข้าใจหัวอกคนโดนเทอ่ะ
จิ้มอย่าเพิ่งไป
จะไม่มีอะไรจะพูดกับพี่แล้ว
แต่พี่มี พี่มีอะไรจะพูด และก็สำคัญด้วย และก็ดีแล้วที่ทุกคนอยู่ที่เนี่ย จะได้รู้พร้อมกัน พี่หลงทางมาพักใหญ่แล้ว แต่ตอนเนี้ย พี่เจอเข็มทิศแล้ว
เข็มทิศอะไรวะ
เข็มทิศของหัวใจไง
แล้วมันชี้มึงไปทางไหนวะ
มันบอกให้กูอะ ไปทางนี้ ทางทาง ทาง ทางนี้ไง จิ้ม เป็นแฟนกับพี่นะ
พี่อย่ามาล้อเล่นกับจิ้มนะ
พี่ไม่ล้อเล่นหรอก ทุกคนที่นี่เป็นพยาน
จิ้มรอวันนี้มานานมากเลยอะพี่
ยินดีด้วยนะคะพี่จังโก้
សូមអ្នកទាំងពីរស្រឡាញ់គ្នាបានកាន់តែយូរណា
Hai bạn hạnh phúc nha. เมียอวงเมียบอยนายาบาซี
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะ ที่มาร่วมงานวันนี้ของจิ้มกับพี่จังโก้
ดีใจด้วยนะ
พูดอะไรวะจิ้ม
โทษ
นี่ไม่ใช่งานแต่งงานนะจิ้ม ไอ้จังโก้อะมาแค่ขอเป็นแฟน อีกอย่างหนึ่ง อะไรจะเกิดขึ้นในอนาคต มันก็เป็นไปได้ อืม
แต่แพลนไว้ก่อนก็ดี ใช่ไหมพี่จังโก้
อืม ไอ้กระทิง มึงจะไปไหนอ่ะ ไม่มาอวยพรกูหน่อยเหรอวะ
กูปวดท้องว่ะ จะไปเข้าห้องน้ำอ่ะ
แล้วห้องน้ำไปทางนั้นเหรอวะ
เออ กูเดินผิดทางว่ะ
พี่กระทิง อวยพรให้จิ้มกับพี่จังโก้หน่อยสิ
ขอให้ความรักมีแต่ความชิบหาย ไม่ว่าสิ่งไหนพังทลายทุกอย่าง ขอให้ความรักมึงกับจิมมีแต่จืดจาง เมื่อจิมเคียงข้างมีแต่ความทุกข์ใจ
พี่กระทิง อวยพรให้จิ้มกับพี่จังโก้หน่อยสิ
ยินดีด้วยนะจิ้ม
พี่กระทิงต้องมาเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวในงานแต่งงานของจิ้มกับพี่จังโก้ด้วยนะ
เฮ้ย ไอ้จิ้ม ก็บอกแล้วไงเขาขอเป็นแฟน ไม่ได้ขอแต่งงาน
นะพี่กระทิง มาเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวให้ด้วยนะ
คือพี่ไม่รู้ว่าจะติดกองหรือเปล่าอ่ะ ช่วงนี้เขานัดกันข้ามปีอ่ะ หนังต่างประเทศก็เข้ามาทำในไทยเยอะอ่ะ เดี๋ยวถ้าพี่ว่างเดี๋ยวพี่ไปนะ
อืม
เฮ้ยยินดีกับการเป็นแฟนของคุณทั้งสองคนด้วยนะครับ